สวัสดีค่ะ มาถึงตอนที่2ของหลวงปู่เหรียญวรลาโภ แห่งวัดอรัญญบรรพตนะคะ ตอนที่2จะมาเล่าถึงอยู่ในความอุปการะของยาย หลังจากคุณแม่พิมพาเสียชีวิตได้ไม่นาน หลวงปู่จึงย้ายไปอยู่กับคุณยาย โดยคุณยายกับน้าสาวของท่านได้อุปการะให้การศึกษาเล่าเรียนตามกำลังที่จะพอส่งเสียได้ หลวงปู่ได้เล่าว่า พอยายกับน้าให้เข้าโรงเรียน ก็ไปเรียนตามปกติ แต่ก็คงจะมีบุญอยู่บ้าง การศึกษาเล่าเรียนก็นับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สอบก็ไม่ค่อยตก สมัยนั้นเพียงแต่ประถม3ก็แตกฉานไปแล้ว เรื่องบวก ลบคูณหาร เลข2ตัว 3ตัวอะไรก็เรียนได้อย่างคล่องแคล่วเลย อ่านหนังสือ เขียนหนังสืออะไรต่างๆ ก็เข้าใจ สมัยนั้น ครูบาอาจารย์ท่านเข้มงวดจริงๆ ถ้าดื้อด้านหรือไม่เอาไหน ครูก็จะเฆี่ยนให้ยืนขาเดียว และก็เอาไม้เรียวซัด พ่อแม่ก็ไม่ว่าอะไร มอบอำนาจให้ครูเลย อาตมาก็ตั้งใจเรียนจนครูบาอาจารย์ถึงขั้นคาดหวังในตัวอาตมาเลยนะว่า น่าจะเอาดีทางการศึกษาได้ ท่านเหล่านั้นก็สนับสนุนให้เรียนต่อในระดับสูงขึ้นต่อไป นี้พอมาอยู่กับยายไม่นาน น้าสาวก็มาเจ็บลงและตายไป น้าสาวนี้เป็นผู้อยู่กับยาย เลี้ยงยาย ดูแลยาย ตอนนั้นอาตมาก็ไม่ได้แสดงความอาลัยออกมาเลย ไม่ร้องร่ำไร แม่ตายก็ไม่ร้องไห้ น้าตายก็ไม่ร้องไห้ ป้านี้สุดท้าย คือว่าป้าป่วยหนักรักษาไม่หาย ยายเลยรับป้ามาอยู่ด้วย เอามาดูแลไม่นานก็ตายไปอีก ไอ้เรานี้ใจแข็งไม่ร้องไห้ ไม่ทราบว่าจะร้องไห้ไปทำไม เพราะว่าความตายมันมีอำนาจเหนือชีวิต ร้องไห้ก็ไม่กลับคืนมา เมื่อคิดพิจารณาเห็นตอนนี้แล้วก็เลยไม่ร้องไห้ ตอนที่ป้าตายนี้ ยายเสียใจมาก ถึงขนาดจะคิดสั้น เพราะอะไรก็จู่ๆลูกสาว3คนมาเสียชีวิตจากไปใกล้ๆกัน มันก็ต้องมีความเสียใจเป็นธรรมดา รักมาก เสียใจมาก พระอริยบุคคล ท่านรู้เท่าทันความจริงแล้ว ท่านจึงไม่ร้องไห้ เพราะฉะนั้นในโลกนี้ จึงว่ามันไม่ยั่งยืน ถ้าผู้ใดมีศีลธรรมบริบูรณ์ ปฏิญาณตนถึงไตรสรณคม ทำบุญทำทานไป หมดอายุสังขารแล้ว บุญกุศลนี้นำไปเกิดเป็นเทวดา เสวยของทิพย์ ไม่ต้องทำนาทำสวน ไม่ต้องหุงต้ม เมื่อหิวข้าวขึ้นมา อาหารก็ปรากฏต่อหน้า ส่วนพระนิพพานนี้เป็นของศูนย์ ศูนย์จากกิเลส ตัณหา ราคะ โทสะ โมหะ พระนิพพานท่านเรียกว่า อัตมธรรม เป็นธรรมที่ไม่ตาย ไม่คลาดเคลื่อน ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต มีแต่ปัจจุบัน ไม่มีอะไรอาวรณ์ เพราะความตาย